สวัสดีค่ะเพื่อนๆ โอเคเรามาสองลัคนาสุดท้ายนะคะ วันนี้ที่เรามาเจอกัน ต้องขออภัยชาวลัคนากุมกับมีนด้วยนะคะที่เอ่อส่งคลิปให้ล่าช้านะคะ ต้องขออภัยจริงๆนะคะ โอเค ทางนั้นก็ไม่ไม่รอช้ากันดีกว่านะ เรามาถึงการดูของฝ้ายเป็นแบบลัคนานะคะ ลัคนาเนี่ยจะละเอียดกว่าราศีนะคะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆท่านใดเนี่ยไม่ทราบว่าลัคนาตัวเองเนี่ยเป็นลัคนาไหนนะคะ สามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะคะ โดยให้เพื่อนๆเนี่ยทิ้งวันที่วันที่เกิดนะคะ แล้วก็เดือนเกิด แล้วก็เวลาเกิดนะคะ เพราะว่าลัคนาจะใช้เวลาเนี่ยมาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะมีการซับซ้อนของดวงดาวที่มากขึ้นเนาะ ดังนั้นนะคะ การดูของฝ้ายทั้งหมดมันจะมีสาม part นะ ก็คือสามคลิปนะคะ ต้องขออภัยที่ไม่ได้เป็นคลิปยาวเลยทีเดียว เพราะว่ามันมันใช้เวลา เยอะ โดยรวมนะคะ เดี๋ยวฝ้ายจะพูดโดยรวมของ ดวงชะตานะคะของชาวลัคนากุมนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบหกถึงสามสิบ มิถุนายนนะคะ ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะเป็นแบบไหนอะไรยังไงแล้วเราจะค่อยๆลงเจาะลึกไปนะคะ โอเคดวงชะตาโดยรวมนะคะของชาว ลัคนากุมนะคะ มันคือก้าวสู่โลกใหม่นะคะ ช่วงเวลาแห่งนวัตกรรมและการเปลี่ยนแปลงเนาะอ่ะช่วงครึ่งหลังของเดือนมิถุนายนเนี้ยสำหรับชาวลัคนากุมนะคะ เป็นช่วงเวลาแห่งการก้าวสู่โลกใหม่และสร้างสรรค์นวัตกรรมนะคะ เพื่อนๆจะสัมผัสได้ถึงพลังงานแห่งความคิดสร้างสรรค์ ความเป็นอิสระและความปรารถนาที่จะทำสิ่งใหม่ๆเนาะที่จะแตกต่างออกไปเป็นโอกาสทองที่จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยได้แสดงวิสัยทัศน์ที่ก้าวไกลนะคะ สร้างเครือข่ายสังคมใหม่ๆ และนำพาตัวเองเนี่ยไปสู่ความสำเร็จที่ไม่เหมือนใครค่ะ โอเค ในจังหวะที่ดีนะคะของวันของลัคนากุมนะคะ จะเป็นวันที่ สิบหกถึงสิบเก้า มิถุนายนนะคะ เป็นช่วงที่ความคิดสร้างสรรค์และไอเดียใหม่ๆเนี่ยของเพื่อนๆเนี่ยจะพุ่งพล่านนะคะ เหมาะแก่การเริ่มต้นโปรเจกต์ที่ ไม่เหมือนใครแล้วก็เข้าไปเข้าร่วมกลุ่มกับสังคมใหม่ๆ หรือแสวงหาความรู้นะคะ จากแหล่งที่ไม่เคยคิดถึงมาก่อนเลยก็ได้อะให้เพื่อนๆลอง ออกจากกรอบแล้วก็เข้าไปสู่สังคมใหม่ๆก้าวออกมาเนาะแล้วก็ในวันที่ ยี่สิบสาม กับ ยี่สิบถึง ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก มิถุนายนนะคะ จะมีโอกาสดีๆนะคะ เข้ามาแบบไม่คาดฝันเกี่ยวกับเรื่องการเงินเนาะหรือการได้รับความสนับสนุนจากเพื่อนฝูงหรือคนในสังคมนะคะ ส่วนจังหวะที่เพื่อนๆต้องระวังนะคะ จะเป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนควรระวังเรื่องความดื้อรั้นของตัวเอง หรือการต่อต้านความคิดเห็นของผู้อื่นที่มากเกินไปนะคะ อาจจะนำไปสู่ความขัดแย้งได้ง่ายๆ และควรเปิดใจรับฟังนะคะ และประนีประนอมเนาะ ส่วนวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนเนี่ยอาจจะมีเรื่องที่ต้องเผชิญกับความไม่แน่นอนเนาะ หรือการเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิดควรตั้งรับด้วยความยืดหยุ่นและมีสตินะคะ อิทธิพลจากดวงดาวการโคจรของดาวเสาร์นะคะ ดาวประจำตัวของเพื่อนๆเนี่ยรวมถึงดาวยูเรนัสด้วยนะคะ ในตำแหน่งที่ส่งเสริมเนี่ยจะรับผิดชอบเกี่ยวกับความมีมีวินัยเนาะ ควบคู่ไปกับดาวยูเรนัสเนี่ยจะส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์และความเป็นอิสระนะคะ จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถผสมผสานความเก่าและความใหม่เนี่ยเข้าด้วยกันได้อย่างลงตัว นอกจากนี้เนี่ยดาวพฤหัสยังคงส่งเสริมเรื่องโชคลาภและความสำเร็จทำให้ช่วงนี้ของเพื่อนๆเนี่ยจะได้เรียนรู้ที่จะสร้างความแตกต่าง อย่างมีเหตุมีผลและแข็งแกร่งขึ้นจากการปรับตัวเข้าหาสิ่งใหม่ๆนะคะ ดาวเด่นเนาะมาดูดาวเด่นที่ส่งผลแรงในช่วงนี้นะคะ ก็คือดาวยูเรนัสนะคะ ที่เข้ามาในตำแหน่งที่ส่งอิทธิพลต่อลัคนาของเพื่อนๆเนี่ยเป็นอย่างมหาศาลเลย โดยเฉพาะเรื่องความคิดสร้างสรรค์นะคะ การเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิด ในเรื่องของ การเปลี่ยนขอขออภัยค่ะ การเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิดนะคะ ไม่คาดฝันเนี่ยจะเป็นความ ความเป็นอิสระ การมองการไกลเนี่ยมันจะเกิดขึ้นเนาะ นอกจากนี้นะคะ ดาวเสาร์เนี่ยยังคงให้พลังความมั่นคงและความรับผิดชอบทำให้ช่วงนี้เพื่อนๆรู้สึกถึงแรงมีแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆนะคะ ที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมนะคะ และความสามารถในการมองเห็นมองโอกาสให้กับตัวเองแล้วก็ผู้อื่นด้วยนะคะ ทีนี้เรามาเจาะจงกันเรื่องการงานเนาะ การงานของชาวลัคนากุมนะคะ ช่วงนี้คือเพื่อนๆเนี่ยจะมีไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะอีแล้วก็มีได้รับโอกาสนะคะ จากเครือข่ายทางเส้นทางของอาชีพของเพื่อนๆนะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำเนาะสำหรับคนที่ทำงานประจำเพื่อนๆจะมีโอกาสได้แสดงวิสัยทัศน์ที่ก้าวไกลและนำเสนอ ไอเดียใหม่ๆที่เป็นประโยชน์ต่อองค์กรเนาะ โปรเจกต์ที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ หรือเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีเทคโนโลยีเนี่ยจะประสบความสำเร็จสูงนะคะ อาจจะเป็นเรื่องท้าทายให้เข้ามาการเปลี่ยนแปลงอย่างที่ไม่คาดคิด แต่เพื่อนๆจะสามารถจัดการได้อย่าง ได้อย่างดีนะคะ ด้วยความยืดหยุ่นของเพื่อนๆ ขอให้เพื่อนๆเนี่ยกล้าที่จะแตกต่างและใช้ความคิดสร้างสรรค์นะคะ ของเพื่อนๆให้เต็มที่และความสำเร็จอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมค่ะ โอเค และทีนี้สำหรับคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับ ธุรกิจของตัวเองหรือทำงานฟรีแลนซ์เนาะ มีโอกาสที่จะพัฒนาสินค้าหรือบริการใหม่ๆที่ล้ำสมัยนะคะ หรือขยายฐานลูกค้าผ่านช่องทางออนไลน์ เครือข่ายสังคมใหม่ๆ การเจรจาธุรกิจก็จะราบรื่นนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆเนี่ยได้แสดงวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนและมีความน่าเชื่อถือนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆเนี่ยต้องใช้เวลานะคะ ช่วงนี้สร้างความโดดเด่นให้ธุรกิจของเพื่อนๆและสร้างเครือข่ายที่แข็งแกร่งในวงการที่เพื่อนๆสนใจเนาะ การเงินความคล่องตัวจากความคิดเนี่ยใหม่ๆเนี่ยโชคลาภจากช่องทางเนี่ยมัน มันไม่ปกติเรามันมันไม่ปกติยังไงเดี๋ยวมาดูเนาะรายรับรายจ่ายรายรับรายจ่ายของเพื่อนๆเนี่ยจะเข้ามาได้หลายทางนะคะจากงานประจำรายได้เสริมหรือได้รับผลตอบแทนจากการลงทุนในสินทรัพย์ดิจิตอลนะคะนวัตกรรมอาจมีรายจ่ายเกี่ยวกับการลงทุนในเทคโนโลยีใหม่ๆการเรียนรู้หรือกิจกรรมทางสังคมเนาะควรจัดการปันส่วนให้มันดีๆนะคะเพื่อสร้างความมั่นคงในระยะยาวให้กับเพื่อนๆและสร้างโอกาสทางการเงินเปิดกว้างที่รอเพื่อนๆอยู่นะคะขอให้เพื่อนๆเนี่ยบริหารจัดการอย่างชาญฉลาดแล้วก็รอบคอบนะคะโชคลาภเพื่อนๆเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้รับ เงินพิเศษจากค่าคอมมิชชั่นโบนัสหรือได้รับผลกำไรจากการลงทุนในกลุ่มของเทคโนโลยีนะคะหรือสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูง อาจมีโชคจากการเสี่ยงเล็กๆน้อยๆที่มาจากการเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคมนะคะหรือจะได้รับข่าวสารที่ไม่คาดคิดสำหรับใครที่ชอบการลงทุนนะคะช่วงเนี้ยเพื่อนๆเหมาะกับการลงทุนในสินทรัพย์ที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีนวัตกรรมหรือสตาร์ทอัพนะคะควรศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจนะคะแล้วก็แนะนำให้ปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญทางการเงินเนาะ การตัดสินใจอย่างชาญฉลาดเนี่ยจะนำมาซึ่งความ ตอบแทน ผลตอบแทนที่คุ้มค่านะคะโอเคเราทีนี้เดี๋ยว part สองเนี่ย part ต่อไปเนี่ยเราจะมาดูเกี่ยวกับความรักนะคะว่าความรักของลัคนากุมจะเป็นอย่างไรบ้างสำหรับคนโสดและคนมีคู่นะคะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่
Line.
part สองค่ะ โอเคเรามาต่อกันที่ part สองนะคะของลัคนากุมเนาะเกี่ยวกับความรักนะคะความรักนะคะของคุณเนี่ยสำหรับคนโสดเนาะจะมีคนที่น่าสนใจเข้ามาในชีวิตอย่างไม่คาดคิดนะคะอาจจะเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์และมีความเป็นอิสระนะคะหรือมีวินัย เอ่อหรือมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลนะคะและก็มีโอกาสได้เจอคนที่ใช่จากกิจกรรมทางสังคมใหม่ๆนะคะหรือจากการเดินทางท่องเที่ยวนะคะ
Line.
ดังนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆคิดว่าคนสไตล์แบบนี้นะคะเหมาะกับเพื่อนๆหรือเพื่อนๆอยากจะลองคบหาดูถ้ามีเข้ามาเพื่อนๆสามารถเปิดใจนะคะแสดงความเป็นตัวของตัวเองออกมาได้เลยเพราะว่าความรักครั้งนี้ของเพื่อนๆถ้าเจอคนประเภทนี้รับรองค่ะดีส่วนสำหรับคนมีคู่นะคะความสัมพันธ์ของเพื่อนๆเนี่ยจะเต็มไปด้วยความเข้าใจซึ่งกันและกันเนาะแล้วก็การให้พื้นที่ส่วนตัวแก่กันมากขึ้นมีโอกาสได้ทำกิจกรรมใหม่ๆนะคะร่วมกันที่ช่วยเติมเต็มความรักเช่นการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆหรือการเดินทางไปยังสถานที่ที่ไม่เคยไปเนาะอาจจะมีเรื่องที่ต้องให้ปรับความเข้าใจกันนิดๆหน่อยๆนะคะเกี่ยวกับเรื่องของ ความอิสระส่วนตัวเนาะอาจจะนำไปสู่ความเข้าใจที่ดียิ่งขึ้นด้วยก็ได้นะคะดังนั้นนะคะแนะนำว่ายังไงเนี่ยเพื่อนๆก็ควรที่จะหาเวลาอยู่ด้วยการสร้างความทรงจำดีๆให้แก่กันนะคะแล้วก็เคารพซึ่งกันและกันนะคะแล้วก็สนับสนุนความคิดซึ่งกันและกันอย่างสม่ำเสมอและความรักของเพื่อนๆจะดีค่ะ ส่วนสุขภาพสุขภาพของลัคนากุมนะคะ ช่วงนี้นะคะมันจะเกี่ยวกับว่า ความใส่ใจเกี่ยวกับเรื่องระบบประสาทแล้วก็ข้อเท้านะดังนั้นเนี่ยอาการที่เพื่อนๆต้องระวังเนี่ยควรระวังเกี่ยวกับระบบประสาทข้อเท้าที่ฝ้ายเพิ่งพูดไปหรือเส้นเอ็นเนาะอาจจะมีอาการปวดเมื่อยขานะคะหรือการบาดเจ็บการเคลื่อนไหวที่ผิดท่า ได้นะคะ อย่างดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆอย่าละเลยเนาะการที่ร่างกายเนี่ยได้มาแจ้งแล้วว่าคุณปวดเมื่อยนู่นนี่นั่นอ่ะมันอาจจะเกิดจากการพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะและก็ส่วนสุขภาพกายสุขภาพใจนะคะที่แนะนำก็คือ ควรให้เพื่อนๆพักผ่อนให้เพียงพอและลดความเครียดจากการที่คิดมากหรือการแบกรับภาระที่มันมากเกินไปให้เพื่อนๆหาเวลาผ่อนคลายนะคะหากิจกรรมที่ชอบเช่นการนั่งสมาธิการอ่านหนังสือหรือการใช้เวลากับเพื่อนสนิทการออกกำลังกายที่ช่วยเสริมความแข็งแรงของข้อเท้านะเช่นการฝึกโยคะอะไรจะช่วยให้ร่างกายของเพื่อนเนี่ยสดชื่นหรือผ่อนคลายได้นะคะดังนั้นในเมื่อ เราจงรักตัวเองแล้วก็ดูแลตัวเองนะคะเพื่อที่จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเนาะทีนี้เรามาถึงสีเสื้อสีเสื้อมงคลนะคะหรือสีมงคลที่เพื่อนๆเนี่ยจะสามารถใส่ได้ในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบ มิถุนายนนะคะจะเป็นสีอะไรที่จะเสริม ความเฮงความปังแล้วก็เสริมเสน่ห์ให้กับเพื่อนๆนะคะช่วงนี้ให้เพื่อนๆลองสวมใส่เสื้อผ้าสีน้ำเงินไฟฟ้าสีน้ำเงินไฟฟ้ามันก็เหมือนกับสีควันบุหรี่เหมือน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 สายฟ้าที่มันแลบแบบสีเงินเงินแบบนั้นนะคะอ่าหรือสีฟ้า สีฟ้าเพื่อเสริมความคิดสร้างสรรค์นะคะความเป็นอิสระและการสื่อสารนะคะหรือเป็นสีขาวเงินเนาะสีขาวเงินเพื่อเสริมความโชคลาภและการมองการไกลสีม่วงเข้ม และเป็นสีที่ช่วยเสริมสัญชาตญาณให้และความลึกลับให้กับเพื่อนๆนะคะแล้วก็ยังเสริมพลังงานบวกให้กับเพื่อนๆด้วยส่วนสีที่เพื่อนๆควรที่จะหลีกเลี่ยงนะคะก็คือสีดำสนิทนะคะหรือสีแดงจัดนะคะเพราะว่าสีพวกนี้มันจะทำให้เพื่อนๆรู้สึกหดหู่ขาดพลังงานหรือเกิดความขัดแย้งได้ง่ายๆนะคะดังนั้นก็ควรหลีกเลี่ยงแล้วก็เลือกสีเสื้อผ้าให้เหมาะสมนะคะลองดูเพราะว่ามันก็ไม่ได้เสียหายนะคะอาจจะส่งผลดีให้กับเพื่อนๆก็ได้ส่วนวันดีอันนี้มันเหมือนจะเป็นการเน้นย้ำอีกทีหนึ่งเนาะวันดีของเพื่อนๆเนี่ย คือวันที่ สิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบหก มิถุนายนนะคะเหมาะกับการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ๆที่มันล้ำสมัยและการเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคมการเดินทางเพื่อหาประสบการณ์หรือการเจรจาธุรกิจเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีนะคะถือเป็นฤกษ์งามยามดีเนาะที่จะนำพาความสำเร็จเนี่ยและความก้าวหน้ามาให้กับเพื่อนๆนะคะให้เพื่อนๆใช้เวลาวันที่แจ้งไปให้อย่างเต็มที่ให้เกิดผลที่ดีนะคะส่วนวันที่เพื่อนๆต้องระวังเนาะก็คือวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบสี่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนะคะควรใช้ชีวิตด้วยความรอบคอบหลีกเลี่ยงการตัดสินใจครั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้น ให้เพื่อนๆใช้ความใจเย็นที่สูงสูงมากๆแล้วก็ระมัดระวังเรื่องความขัดแย้งกับผู้อื่นหรือการเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิดการตั้งสติเนี่ยใช้และใช้ความอดทนเนี่ยมันคือสิ่งสำคัญที่สุดในวันที่ฝ้ายบอกไปเนาะเมื่อสักครู่หลีกเลี่ยงปัญหาที่ไม่จำเป็นหลีกเลี่ยงการปะทะที่ไม่จำเป็นนะคะส่วนสำหรับใครนะคะที่เป็นคนที่ชอบการไหว้พระหรือ ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็ตามนะคะอันนี้มันเป็นการเสริมสิริมงคลให้ชีวิตเรารุ่งเรืองขึ้นหรือ เสริมดวงชะตานะคะบางคนเนี่ยคือฉันไม่รู้ฉันไหว้ฉันขอไปอะไรยังไงมันก็ยังไม่ได้ยังไม่สำเร็จสักทีให้เพื่อนๆนะคะลองไหว้ด้วยผลไม้ห้าอย่างนะคะเช่นส้มกล้วยสับปะรดแอปเปิ้ลชมพู่เนาะอันนี้แค่เป็นตัวอย่างแต่ว่าเพื่อนๆจะหาผลไม้อื่นก็ได้เนาะ แล้วก็ขนมไทย ดอกบัวสีม่วงนะคะ หรือดอกไม้สีขาว หรือเป็นดอกบัวขาวก็ได้ อ่า ธูปสิบเจ็ดดอกนะคะ เทียนสีฟ้าสองเล่ม แล้วก็น้ำสะอาด แล้วก็ถ้ามีพวงมาลัยก็ดี ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆเนี่ยไม่มีดอกบัวสีม่วงใช่ไหม ก็ใช้เป็นพวงมาลัยสีขาวก็ได้เนาะ เพราะพวงมาลัยมะลิอะค่ะ มะลิสีขาว อ่ะ สถานที่ สถานที่เอ่อถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆไม่สะดวกออกไปข้างนอก เพื่อนๆสามารถไหว้ที่บ้านก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าวันหยุดเนี่ยอยากจะพาแฟนอยากจะพาครอบครัวไปทำบุญก็สามารถไปได้ที่วัดใกล้บ้านนะคะ ศาลเจ้าพ่อเสือ ศาลเจ้าพ่อเสือนะคะ หรือวัดที่มี พระประจำวันเสาร์เนาะให้เพื่อนๆไปไหว้นะคะ ให้ไปขอพรด้วยเนาะ แล้วก็สำหรับเอ่อ ใครที่ชอบทำบุญนะคะ ทำบุญและให้มันส่งผล กลับมาเร็วนะคะ ก็คือแนะนำว่าให้เพื่อนๆเนี่ยบริจาคเงินเพื่อการวิจัยและการพัฒนานะคะ การทำบุญเกี่ยวกับเทคโนโลยีหรือการศึกษานะคะ ช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสให้เข้าถึงความรู้นะคะ อย่างความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีหรือเพื่อนๆสามารถนั่งสมาธินะคะ และจะเริ่มภาวนาอย่างสม่ำเสมอก็ได้ เพราะการทำบุญนะคะ อยากให้เพื่อนๆทำบุญด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์นะคะ จะส่งผลอย่างมหาศาลและสร้างบุญบารมีให้กับเพื่อนๆเองเนาะ อ่ะ อันนี้จะเป็นการทำบุญเนี่ยที่ฝ้ายแจ้งไปเนี่ยกับเกี่ยวกับช่วงนี้ก็คือช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบ มิถุนายนนะคะเดือนหน้าเราก็ต้องมาดูว่าเพื่อนๆทำบุญอะไรเนี่ยแล้วมันจะดีนะมันจะเหมาะเนาะ ส่วนเทพนะคะ ใครที่นับถือพวกเทพนะคะ แล้วก็อยากไหว้อยากเอ่อขอพวกความสำเร็จเนาะ ช่วงนี้แนะนำให้ขอองค์พระพิฆเนศนะคะ เพราะว่าท่านเนี่ยจะกำจัดอุปสรรค ต่างๆของเพื่อนๆ แล้วก็ช่วยส่งเสริมดวงชะตาให้เพื่อนๆเนี่ยมีความคิดที่สร้างสรรค์นะคะ และประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานที่ต้องใช้ความคิดนอกกรอบนอกจากนี้นะคะ เพื่อนๆต้องบูชาองค์พระแม่ สุ สุรสวตีนะคะอ่าฮะก็ท่านจะจะช่วยเสริมด้านสติปัญญาและการสื่อสารให้กับเพื่อนๆได้อย่างดีเยี่ยมเนาะ ส่วนสำหรับใครนะคะที่ เอ่ออยากจุดเทียนละกันเนาะเป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งทางมูนะคะ ก็คือเพื่อนๆสามารถจุดเทียนแมงมุมดักทรัพย์ได้นะคะ เศรษฐีเรือนคำ อุปคุต เศรษฐีล้มลุกสาริกานะคะอ่ะและทีนี้นะคะ การจุดเทียนเนี่ยของของขออธิบายอธิบายหน่อยเนาะของฝ้ายกับอาจารย์จิเนี่ยจะมีการจุดเทียนวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนะคะ ถ้าเพื่อนๆชาวลัคนากุมเนี่ยอยากจะลองเปิดใจนะคะ ในการจุดเทียนกับทางฝ้ายกับอาจารย์จิก็ทักมาสอบถามได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ part สาม part สามเนี่ยมันจะเป็นคำแนะนำเล็กๆน้อยๆเนาะ แล้วก็อ่าเดี๋ยวจะมาบอกทิปนิดๆหน่อยๆให้กับเพื่อนๆไปเจอกันที่ part สามค่ะ โอเค เรามาต่อกันที่ part สามของชาวลัคนากุมนะคะ อันนี้จะเป็นคำแนะนำพิเศษเล็กๆน้อยๆจากฝ้ายนะคะ ก็คือมันเหมือนเปรียบเสมือนเป็นกุญแจละกันที่จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยไปสู่ความสำเร็จนะคะ ก็คือช่วงครึ่งหลังของเดือนมิถุนายนเนี้ยค่ะสำหรับเพื่อนๆนะคะ ชาวลัคนากุมอ่ะมันคือช่วงเวลาที่เพื่อนๆเนี่ยจะต้องเปิดใจรับการเปลี่ยนแปลงเนาะแล้วก็กล้าที่จะแตกต่างจงใช้ความคิดสร้างสรรค์นะคะ และวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลของเพื่อนๆเนี่ยให้มันเกิดประโยชน์อย่างสูงสุดนะคะ ในการสร้างสรรค์สิ่งต่างๆขึ้นมาเนาะแล้วก็ให้ ให้กับตัวเองแล้วก็ให้กับสังคมนะคะ อย่ากลัวที่จะก้าวออกไปนอกกรอบนะคะ และทำสิ่งที่ไม่เคยทำ เพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยทำได้อยู่แล้ว เพราะสิ่งเหล่านี้มันคือบันไดที่จะนำพาไปสู่เพื่อนๆเนี่ยให้ไปสู่ความสำเร็จที่ดียิ่งขึ้นนะคะ จงใช้ชีวิตอย่างมีอิสระและมอบความรู้ให้กับผู้อื่น เพื่อนๆเนี่ยจะพบว่าทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่เพื่อนๆได้ทำได้สร้างสรรค์ขึ้นมาเนี่ยมันจะมาซึ่งความภาคภูมิใจและความสุขที่แท้จริงอย่างยั่งยืนเนาะอ่าดังนั้นนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆชาวลัคนากุมด้วยนะคะ และนอกจากนี้นะคะ เพื่อนๆถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากสร้างความมั่นใจหรือว่าอยากเสริมความเฮงความปังความมีเสน่ห์นะคะ เมตตาไปไหนให้คนอื่นหลงรักคนอื่นเนี่ยเอ่อเป็น ให้ความสนใจเราเนี่ยแนะนำนะคะ น้ำมันว่านนะคะ น้ำมันว่านตัวนี้เป็นน้ำมันว่านดอกทองนะคะ ซึ่งมันก็จะมีส่วนผสมทั้งทองคำเปลวทั้งอะไรเนี่ย ตัวนี้ฝ้ายได้ใช้เป็นประจำเลยค่ะ แล้วก็เพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะว่ามันจะหกมันไม่หกนะ เพราะว่าฝาเราเราใช้แพคเกจจิ้งอย่างดีเนาะ แล้วก็อันนี้เห็นป่ะมันเป็นแบบลูกกลิ้ง ดังนั้นเพื่อนๆจะไม่เปลืองเลยนะคะ เพื่อนๆทาไปที่ใบหน้าได้เลยนะคะ ถ้าเราต้องการให้คนอื่นรักคนอื่นเอ็นดูนะคะ เสริมความเมตตามหานิยมแล้วก็ทาทาทาไปแบบนี้ได้เลยเนาะอืมแล้วก็เขาจะมีกลิ่นหอมของว่านนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่น้ำหอมอะไรใดทั้งสิ้น สำหรับคนที่แพ้ง่ายไม่ต้องกลัว เพราะว่าฝ้ายก็เป็นคนแพ้ง่าย ฝ้ายก็ใช้ได้ค่ะ แล้วก็ตัวที่สองก็คือสีผึ้งเห็นไหมสีผึ้งอันเนี้ยฝ้ายก็ใช้เหมือนกันใช้ทุกครั้งใช้ทุกครั้งที่มีการอัดคลิปใช้ทุกครั้งที่มีการออกไปพูดคุยหรือว่าพบปะกับผู้อื่นนะคะสีผึ้งเนี่ยแน่นอนก็คือมันคือการบำรุงและอย่างหนึ่งแต่ว่ามันจะดีด้วยกว่าไหมถ้ามันบำรุงและเสริมความมีเสน่ห์ให้กับตัวเองด้วยมันก็ดีกว่าใช่ไหมดังนั้นก็คือถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถทักเข้ามาสอบถามนะคะทาง inbox ได้หรือทางคอมเมนต์ได้เลยค่ะฝ้ายยินดีตอบเนาะแล้วสำหรับใครนะคะที่สนใจที่จะบูชาองค์เทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่ากำไลแหวนนะคะเกี่ยวกับสายมูอะไรต่างๆเนี่ยต่างหูทางฝ้ายก็มีกำไลข้อมือสร้อยมีครบหมดเลยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราผ่านพิธีกรรมมาหมดแล้วของงานเทพเนี่ยของฝ้ายส่วนใหญ่จะเป็นงานเทพจากนำเข้าจากอินเดียนะคะผ่านพิธีกรรมผ่านการเปิดเนตรและของเราเนี่ยมันเป็นการเปิดเฉพาะด้วยนะคะเฉพาะเจาะจงนะอ่าดังนั้นเนี่ยของของ สายต่างๆเนี่ยของฝ้ายเป็นสายขาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเพื่อนๆไม่ต้องกังวลว่ามันเป็นสาย เทาหรือสายดำอ่าฮะดังนั้นก็คือขอให้แค่คุณลองเปิดใจนะคะที่จะลองมาสัมผัสกับ ของมงคลของสายมูของฝ้ายองค์เทพของฝ้ายกับอาจารย์จินะคะดังนั้นนะคะวันนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบนะคะของชาวลัคนากุมเนี่ยสามารถกดติดตามนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่างๆเพราะว่าของฝ้ายจะมีการเปิด ไพ่เป็นแบบรายวันให้เพื่อนๆด้วยนะคะแต่ว่ารายวันเนี่ยมันจะเป็นแบบการรันดอมนะคะเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาดูได้นะคะหรือว่าเราจะมีอัปเดตอะไรดวงต่างๆขึ้นมาว่าคุณอาจอาจจะเหมาะกับอะไรในช่วงนี้อะไรยังไงนะคะเดี๋ยวพยายามจะหาเวลาทำคลิปให้ได้มากขึ้นนะคะอ่าดังนั้นเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้ฝ้ายด้วยนะคะวันนี้ก็สวัสดีค่ะ